คุณผู้ชมมาดูคลิปที่เป็นไวรัลรับเปิดเทอมเลยนะครับนะเกิดอะไรขึ้นกับนักศึกษาหนุ่มคนนี้นะฮะในช่วงวันเปิดเทอมเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปนะฮะ เผื่อขี้ข้าว
เอา ตามมาเรียน
โอ้โฮ
ไม่ได้ยก
ถึงที่
พวกมาจะหาเรื่องใครยังไงนะ คนหนึ่งก็มาตามลูกศิษย์ไปเรียนคนอีกกลุ่มหนึ่งมาตามเพื่อนไปเรียนต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยหลังจากที่ถูกโพสต์ออกไปนี่กลายเป็นไวรัลข้ามคืนเลยนะฮะยอดวิวพุ่งไป 1.5 ล้านวิวคุณผู้ชม
โอ้โฮ
และถามว่าหนุ่มคนนี้จะอยู่ในอารมณ์ไหนล่ะถ้าจู่ๆมาเจออาจารย์มาเจอครูเนี่ยมาเคาะห้องพัก ตามไปเรียนแน่นอนนะสตันเลยคุณผู้ชมก็อึ้งเลยนะครับคือน้องคงแบบว่าอยากจะบอกว่าฉันอยากจะเป็นอากาศธาตุไปเลยนะ
อยู่ในอารมณ์ไหนไม่ได้ทั้งนั้นนอกจากว่าต้องรีบแต่งตัวอย่างเดียวเท่านั้นแล้วมาถึงหน้าห้องขนาดนี้แล้วนะคะ
ใช่ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมครูบอยเนาะแกเป็นครูประจำชั้นนะเป็นครูประจำแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของเราเนี่ยสายแล้วยังไม่มาเรียนสักทีเปิดเทอมแล้วนะ
โอ้โฮ
โทรศัพท์ไปตามก็แล้วทำไมไม่รับสายเฮ้ยป่วยหรือเปล่าหรือยังไงไม่สบายไหมหรือยังไง
อาๆๆๆ ค่ะ
มาไม่มาเปล่านี่เอาเพื่อนมาด้วย ตามมาถึงห้องพักเลยนะครับก็เปิดเทอมแล้วอย่ามาลืมผู้ปกครองก็ฝากฝังไว้แล้วนะว่าต้องดูแลให้เต็มที่เราก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่นะฮะ
ค่ะ
พอมาเจอหน้านี่ก็อ๋อเขายังชั่วสุขภาพดีไม่ได้เจ็บป่วย
ยังอยู่ดีมีสุข โอเค
ไม่ได้เป็นอะไรก็เลยบอกให้รีบแต่งตัวมาเรียนนะฮะตามคอนเซ็ปต์เลยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะตอนสัมภาษณ์เนี่ยก็มีเหมือนอาการหลุดขำบ้างนะฮะเอาไปดูนะคุณผู้ชม
ขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆที่เป็นห่วงผมครับ แต่ที่จริงแล้วผมนอนดึกตื่นสายครับ ครั้งต่อไปผมจะไม่ตื่นสายแล้วครับ
นี่เป็นการมีดอกไม้เป็น
อ๋อ
prop นี่มันทางการมากเลยนะ
<laughs>
เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนก็แอบอมยิ้มนะคอมเมนต์บอกว่าคุณครูผู้แสนดีของแท้นะฮะบางคนก็บอกว่าเอ็นดูทั้งครูและเพื่อนๆใดๆคือห้องสะอาดมากลูกอ๋อเปิดช่วงจังหวะที่เปิดประตูเข้าไปใช่ไหมหลายคนเห็นนะฮะแต่ส่วนที่ฮาๆก็มาแซะบอกว่าถ้าเปิดมาเจอพาสาวมาอยู่เนี่ยหาไม่เลิกเลยนะ
ดิฉันก็ลุ้นอันนั้นอยู่นะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะถ้าอย่างนั้น
เป็นอีกเรื่องสรุปแล้วงานนี้ทั้งครูทั้งลูกศิษย์ก็ตบเท้าเข้าห้องเรียนนะฮะเริ่มต้นการเรียนการสอนนะฮะปีการศึกษา
อ
ค่
2567
า เรียบ
ะ
แล้วห้องสะอาดจริงแหละโล่งๆนะฮะ
ร้อย
อยู่แบบเรียบร้อยเลยนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ